กราบสวัสดีครับอยู่ผม สิบสี่ เค นะครับผมวันนี้ผมก็มาลงแรงกับเพื่อนนะครับ Overlord สามสิบหก ดาวนะครับผม เออร์โลจังเกิลนะครับ ไม่รู้เรียกถูกไหมนะ ผมเพิ่งได้จับเลยตัวเนี้ยตอนนี้แล้วก็ได้ได้เป็นตำแหน่งป่านะครับ ผมก็ยิบมาหลวงแคลี่คาตายนะ ตัวเนี้ย <laughs> ก็เบสคาตุยครับ รุ่นก็ไปเทมลังแฟงแล้วผมขึ้นไว้ให้นะครับ แต่เลียดมันน่าจะไม่คาตายนะ ผมว่ามันอาจจะผิว มากับเพื่อนนะครับผมเพื่อนผมเล่นดีแลกนะ คู่หูผมเองครับ ใครอยากเล่นด้วยก็แอดมาได้นะครับผมแหล่งคอนนะครับ คอนสู้ทีมเล่นด้วยกันได้นะ ไฟมังกรเหมือนจะมีประเด็นครับ แต่มวยเหมือนจะแบบคัดผมเต็มที่อะสวย เพื่อนผมลาดได้อะล้มไปหนึ่งอุ้ยกดผิด มารับแล้ว ทุบให้หนึ่งที โอ้สีดสวยจัด ล่มเลยครับเทล สวยจริง เชลีครับผมเอาอีกเวฟแล้วกัน เพื่อความรวยครับ ผมว่าเล่นง่ายนะป้าแพทเนี่ยทำทำให้โดนเวทนะ ฟาร์มแบบรอเวลาครับ เลทเกมก็ขอแค่แบบดวงแครี่ได้อะดาเมจข้างเขาก็น่าจะขาดเยอะนะ หมอยิบในเกมที่แบบเจอแครี่ขาตายนะครับ ตัวเนี้ย เหมือนเน็ตผมจะไหล เน็ตปิงครับทุกคน เราจะฟาร์มลงไปเหรียญล่างนะครับ ต้องให้โอเมนรอซื้อให้ อ่า มาลอดโผล่กลางนะ โอเมนก็ตามไป งั้นผมจะรับแวนการ์ดแล้วกัน มันน่าจะไปร่วงกับเพื่อนมันนะมาลอด ได้ป้อมฟรีครับเนี่ย ทีนาทีพอดี หรือมันจะกลับมากันป้อม แต่ก็ไม่ทันแหละ เอ้า กลับมาจะเล่นแทงกระโดดเลย ยังไง มีเปล่าอีคิว เฮ้ย มีว่าฟิกเกอร์ โอ้ มีอะ เฮ้ย เหมือนมันจะฝืน โอ้ย กลับกันรอดแล้วเพื่อน อะไรเนี่ย เหมือนจะมั่นใจให้ damage ตัวเองเกินไปแล้ว มาลอส อยากลอง damage นะ คูคูครับ จริงๆก็ไม่มี ulti ดอก ถ้ามันเจ้าจริงๆอะ มัวแต่หน้าเพื่อนเวฟ <laughs> ไปลุจ้า ออกเป็นดาบวิกละกัน ขอละกัน ยังไง ผมกลับมากันกลางแล้วกัน สองสองครับ ศึกแห่งออฟเลนกับปลา เอาหนีไปแล้วหนึ่ง แต่ผมตามสุด โอ้ ฟิกอีกแล้วอะ โอ้ เพื่อนผมโดน ขังสวย หนัดมาหนึ่ง เอ้า เฮ้ย เหมือนเจ้าทำไม่ติดนะ ว่าแหละ มาลอดเสียฟิกนะ กับอันตีไปแล้ว ผมว่าไหวนะ เพราะว่ายานมันหล่มอะ มัดไม่โดน ยกโดน โฟกัสแลนแล้วกันครับ ทุบไปสอง โอ้โห ไม่ตายเลยลงไปตายดีแล้ว โฟกัสเทลละกัน โหตีแบบลุยจนท้ออะ ลงบอไปตายดีแลก ได้มาแลกไหมเนี่ย ถอยเอาข้องแล้วกันครับ เอาชั่วนะ ตอนเนี้ยเงินผมโดดมากเลย เหมือนจะมีประเด็นนะ เก็บแตกมาแล้วครับ โอ้โหไถแบบไม่ได้ดิ้น อีสวยเดเทล อย่างนี้ล้ม อุ้ย ซ้ำไม่โดน ไม่มีใครเห็น <laughs> ไว้กลางแล้วกันครับผม อยากจบแล้ว อ้าว คลิปหมด เฮ้ย โอเมนช่วยด้วย อุ้ย จะหยอง คลิปหมดนะทุกคน เอาไงดี กลับหรือดันล่างต่อดี เอาบูให้เพื่อนนะครับ เดี๋ยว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 โดน เหมือนมันจะไล่สุด เฮ้ย สุดจริง โอ้ย โดนแม็กเลยดีแลกผม โอเคครับ ได้ขึ้นอยู่ พวกการเทลนะครับ พลิกไปแล้วก็เรียบร้อยสิครับเนี่ย โห ทริปเปิลคิวครับผม น่าจะจบได้นะ สี่ต่อหนึ่งครับ จี จี ครับเนี่ย ยก ประมาณนี้นะครับผม เออร์เลอร์จังเกิลนะครับกำลังจะว่าโลมมิ่ง ช่วงนี้ได้ยิบโลมบ่อยนะครับผมแต่บ่ค่อยได้อัดคลิปเลยครับ แบบเครื่องมีปัญหาเล็กน้อยครับ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนแอปอัดละเฮ้ย เปลี่ยนแอปตัดต่อละ เอ็ม วี พี ครับผม โลมเล่นดีนะเล่นดีทุกคนเลยเที่ยวเม็ดฝ่าด้วยนะทุกคน เราเก็บจังหวะแบบสกิลสองไว้ทุบตอนแครี่ฟิกเกอร์ไปก็ได้นะครับผม ไปแล้วครับผมไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวผมไปกดแหล่งกับเพื่อนต่อละ เจอกันคลิปหน้าครับผม เจอกันครับ เจอกัน